Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ลิ้นของคนฉลาด สุภาษิตบทที่ 10 ข้อที่ 19 พูดมากคำย่อมทำบาปได้ แต่คนยับยั้งปากของตนก็เป็นคนฉลาด คนฉลาดกับคนโง่แยกได้จากคำพูด คนโง่พูดอะไรไม่คิด ไม่มีการยับยั้งลิ้นของตนเอง เป็นคนที่พูดมาก พูดนินทา พูดโกหก พูดใส่ร้าย พูดโอ้อวด พูดเสียดสี พูดไร้สาระ คำพูดเหล่านี้นำไปสู่ปัญหายุ่งยาก วุ่นวาย และความบาป ชีวิตของคนโง่จึงกินผลของคำพูดของตนเอง ส่วนคนที่ฉลาดจะระมัดระวังคำพูดของเขา มีการยับยั้งลิ้นที่จะไม่พูดบางสิ่งออกไป พูดแต่ความจริง พูดสิ่งที่เป็นประโยชน์ พูดให้กำลังใจ พูดเพื่อสร้างสรรค์ ไม่พูดโอ้อวดตนเอง แต่ยกย่องพระเจ้า ผู้ให้เกียรติทุกคน ชีวิตของคนฉลาดรอดพ้นจากปัญหา ความยุ่งยาก วุ่นวาย แต่มีชีวิตที่จำเริญ ก้าวหน้า ความสุข มีมิตรสหายมากมาย วันนี้ให้เราเริ่มต้นเป็นคนฉลาด โดยการยับยั้งลิ้นของเราที่จะไม่พูดเหมือนเดิม คิดก่อนพูด พูดด้วยความคิด และทำตามสิ่งที่พูด แล้วชีวิตของเราจะเริ่มสูงขึ้นในทุกทาง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ